เรากำลังจะไปเก็บมะกอกกันนะคะ อยู่ที่นาของน้องสาวจ้า ถนนก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ แยกไปนาคนนั้นนาคนนี้
นี่ไงขึ้น ลูกคอ
เนี่ยค่ะ เมื่อวานก็เก็บฟืนอยู่ตรงนี้นะคะ เอาไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก่อไฟตอนเช้าอะค่ะ มันต้องมีไม้อ่อยไฟ โอ้ยโอ้ยตายตาย
แล้วก็มีโรงงานด้วย
มองไปข้างหน้าก็จะเห็นโรงงานน้ำตาลนะคะ โรงงานชื่อว่าโรงงานน้ำตาลมิตรผลค่ะ
เออไม่ใช่เกษตรเกษตร
เออ เกษตรผลนะคะ พูดผิด เห็นไหมคะเพื่อนๆ โรงงานเกษตรผลนะคะ เวลาเราซื้อน้ำตาลมันจะเป็นตาช้อนนะคะ นี่แหละค่ะ อยู่ที่อำเภอกุมภวาปีนะคะ
บ้านเรานั่น
อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ เราก็ไม่มีไร่มีนาหรอกนะคะ แต่เราอาศัยนาน้องสาวมาเก็บ ลูกมะกอกที่เอาไปตำส้มตำอะค่ะ เก็บไปขายนะคะ
นี่เห็นโรงงานไหมเนี่ย
เนี่ยค่ะ โรงงาน อันนี้จะเป็นด้านหลังของโรงงานนะคะ ถึงแล้ว ไปเก็บมะกอกก่อนนะคะเพื่อนๆ มากับยายนะคะ มากับคุณแม่แล้วก็มากับลูกชายค่ะ อุ๊ย เราจะเริ่มทำการเก็บผลผลิตเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ